สินค้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตรวจจับโลหะนะครับ เป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการที่เวลาพนักงานเอาของออกไปเราก็สามารถตรวจจับได้ เริ่มต้นมาเนี่ยนี่คือปลายด้ามก็จะทำให้เวลาเราถือเนี่ยสะดวกนะไม่ร่วงหล่นมือง่ายๆ มันก็จะแถมตัวกระเป๋าเปิดออกมาได้ ไอตัวนี้ก็จะเอาไว้ห้อยกับเข็มขัด แล้วก็สามารถพกฟุบเสียบเข้าไปได้ร้อยตามรอยเข็มขัด ฟังก์ชันของเครื่องในการใช้งานเหรียญโลหะ มันจะมี 3 ปุ่มเนาะ ฟังก์ชันแรกเนี่ยก็คือเปิดมาทุกคนจะเห็นว่ามันขึ้นสีเขียวก็คือพร้อมใช้งาน อันแรกเป็นระบบสั่น ผมจะจ่อใกล้ๆไมค์นะ จะได้เห็น ก็จะสั่น อีกอันนึงคือเป็นฟังก์ชันเสียง อันนี้คือเอาโลหะจ่อเลยนะ โดยทั่วไปการใช้งานจริงก็มีหลายรูปแบบ คือเราลูบไปเลยแล้วเราเจอโลหะมันก็จะขึ้น หรือบางทีเราอาจจะอยู่ตามเสื้อผ้า ผมจะมาลองเก็บเหรียญไว้ในกระเป๋าเสื้อนะใส่เหรียญลงไป เดี๋ยวผมจะเอาไมค์มาใกล้ๆนะ เป็นระบบเสียงนะครับ โอเคสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ เอาไว้ใช้ในหน่วยรักษาความปลอดภัยต่างๆ ตามหมู่บ้านตามอาคาร หรือสถานที่สำคัญสนามบิน หน่วยราชการใช้ได้หมด หากลูกค้าคนไหนสนใจอุปกรณ์ safety ก็ติดต่อทาง Teamsafety ได้ ขอบคุณครับ